สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงาน ความคิดความรู้สึกนะคะ ในหัวของคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาคิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างนะ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ ปีโกราศีกันธาตุดิน เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ ซักเซทเรียสราศีธนูธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ มูนราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ไพเซสราศีมีนธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะ มี 9 13 5 6 14 21 8 แล้วก็ 12 นะคะ เรามาดูกันว่า คนที่คิดไม่ดีนะคะทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะ คนคนนี้ เขาเคยทำไม่ดีคิดไม่ดีอะไรกับคุณบ้างแล้วนะคะ มาดู อดีตเรื่องราวของคุณและเขานะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน คลิปดอมนะคะ เป็นคลิปพลังงานรวมอาจจะตรงหรือก็ไม่ตรงกับทุกๆคนนะ ฟังเพื่อไปแก้นำทางเป็นแนวทาง หากเรื่องราวใดที่ตรงกับชีวิตของคุณนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีประสบการณ์เรื่องไม่ดี คนคิดไม่ดีกับเราสามารถเล่าผ่านคอมเมนต์ได้เนาะ พลังงานของคุณและคนที่คิดไม่ดีนะ อดีตเขาเคยทำอะไรไว้กับคุณบ้างแล้วนะคะ 6 ดาบ อดีตเป็นพลังงานของตัวของคุณหรือว่าตัวของเขาเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าจะต้องระหกระเหินเล่ร่อนน่ะ คือเหมือน อาจจะ คืออยู่ดีๆเนี่ยนะคะ พอเหมือนคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ มาทำแบบนี้กับคุณแล้ว คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือไม่มีความจริงใจอะนะ หรือว่ามันมีความรู้สึกที่แบบ เขา ต้องการที่จะแสดงออกนะในรูปแบบของการที่เขาคิดว่าคุณเนี่ย ไปแย่งชิงนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งการงานของเขา แย่งรายได้ของเขาแย่ง OT ของเขาอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เขาทำให้คุณรู้สึกแบบ อยู่ดีๆนะก็มาคิดแบบนี้กับคุณทั้งๆที่คุณนะคะอาจจะไม่เคยคิดแบบนั้นกับเขาเลยหรือว่าคุณไม่คิดที่อยากจะแข่งแย่งในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานกับเขาเลยแต่เขาคิดแบบนี้กับคุณ นะคะ แต่ต่อหน้าเขาก็พูดดีกับคุณทำดีกับคุณนะแต่คุณสัมผัสรับรู้ได้ว่าคนคนนี้ ไม่ได้คิดแล้วก็รู้สึกดีกับคุณเลยอะนะเพราะว่ามันเป็นการที่แบบเหมือนบางครั้งอะ เขาคิดว่าตัวของคุณเนี่ยคือรวยและประสบความสำเร็จแล้ว นะคะ เหมือนมีโอกาสดีๆกว่าเขามากมาย แล้วนะคุณไปแย่งงานเขาทำนะแย่งรายได้ของเขาแย่งความสำเร็จของเขาอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เขาคิดว่าคุณอะมีทุกอย่างแล้วทำไมไม่ไปสักทีจะอยู่ทำไมอีกอารมณ์เนี้ยนะคะมันมีความรู้สึกแสดงออกเหมือนกับว่าไม่อยากจะคุยกับคุณหรือว่าพูดคุยกับคุณเหมือนปกตินะแต่สีหน้าท่าทางคือแบบเขม่นหรือว่าไม่ชอบคุณอะด้วยการพูดด้วยการสื่อสารของเขานี่แหละ คุณไปสัมผัสรับรู้ว่าคนคนนี้ ไม่ได้มีความชอบในตัวของคุณเลยนะคะแต่คุณก็เมินเฉยคุณไม่ได้สนใจจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ถ้าแบบอยู่นานไปนานไปอาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มีผลต่อจิตใจของคุณได้คือเขาใช้ในเรื่องของพลังงานของจิตวิทยาในการส่งกระแสจิตบางอย่าง นะคะไม่ชอบคุณหรือว่า คือแสดงออกว่าเขาไม่ชอบคุณอะแต่คนอื่นอาจจะดูไม่ออกแต่คุณสัมผัสได้นะคะตัวของคุณสัมผัสถึงพลังงาน The Devil ในตัวของเขาได้ว่าเขาไม่ชอบคุณจริงๆนะ แล้วก็ทำให้คุณเหมือนกับว่า อาจจะยังอยากจะทำงานอยู่ยังอยากจะทำงานอยู่บริษัทนั้นอยู่หรือว่ายังไม่มีที่ไปหรือว่าไม่มีเป้าหมายที่จะไปแต่คุณจำเป็นต้องออกงานเปลี่ยนงานเพื่อที่จะหลบพลังงานลบในตัวของคนคนนี้ ซึ่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณอยู่ก็ได้นะแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้คือเราอยู่นานด้วยไม่ได้อะเพราะว่าเขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มีผลต่อชีวิตของคุณแน่ๆจิตใจของคุณแน่ๆแล้วตัวของคุณเองอาจจะมีงานอื่นนะที่สนใจรออยู่ก็ได้ก็เลยเหมือนกับว่าฉันไปก็ได้ ฉันสามารถจะใช้ความรู้ความสามารถของฉันไปทำงานที่อื่นได้ประมาณนี้ตัวของคุณก็เลยเหมือนกับว่า ไม่ได้ใส่ใจพลังงานตรงนี้แต่คุณสัมผัสรับรู้ได้ว่าคนคนนี้ คือไม่ได้ต้องการให้คุณทำงานอยู่ที่เดียวกันกับเขานะคะมันมีความอิจฉามากๆมันมีพลังงานของ The Devil ที่ส่งนะคะพลังงานบางสิ่งบางอย่างว่าไม่ชอบคุณจริงๆอะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคนคนนี้นะคะที่คิดไม่ดีหรือว่าไม่ชอบคุณไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตามนะคะ คนคนนี้เขายังคิดแล้วก็รู้สึกไม่ดีกับคุณอยู่หรือเปล่าและเขาทำอะไรนะคะปัจจุบันนี้ คนคนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกไม่ดีกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ สามคทาอยู่ไกลจากคุณก็เหมือนกับว่าตัวของคุณคืออาจจะไม่ได้ทำงานอยู่สถานที่เดียวกันกับเขาแล้ว แต่เขาก็ยังพยายามที่จะส่องแล้วก็สนใจชีวิตของคุณ และพอเขาส่องเขาก็เห็นคุณ9เหรียญนะคุณประสบความสำเร็จคุณก็ยังมีชื่อเสียงอะนะคะ คือส่องแล้วก็เห็นเหมือนเดิมอะเห็นพลังงานของคุณคือความสำเร็จความมีชื่อเสียงการสร้างรายได้การทำอาชีพนะคะที่สร้างรายได้ให้กับคุณแล้วตัวของคุณก็ยังเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาเหมือนเดิมนะ เหมือนตัวของคุณเนี่ยนะจะมีพลังงานของการที่แบบทำให้เขารู้สึกเสียใจด้วยนะคะคือที่เขาเสียใจเพราะอะไรเพราะว่าเห็นคุณยังสำเร็จเหมือนเดิมนะคะยังดูมีความมั่งคั่งดูแลเอาตัวเองได้ ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน ไม่ว่าคุณจะไปทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดคนคนนี้ก็ยังพยายามส่องพยายามติดตามดูวิถีชีวิตการทำงานของคุณไม่ให้คลาดสายตา นะคะเพราะว่าคือนอกจากจะมีพลังงานของความที่แบบ ทำไมเธอไม่เป็นแบบนี้ล่ะอารมณ์เนี้ยนะคะทำไมเธอยังมีงานทำอยู่ล่ะทำไมเธอยังมีรายได้ทำไมเธอยังดูรวยอยู่ล่ะอารมณ์เนี้ยทำไมเธอยังประสบความสำเร็จอยู่ล่ะไม่ว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหนเธอก็ยังเอาตัวรอดได้เนาะนะเขามีความทึ่งแล้วก็มีความที่แบบรู้สึกเสียใจรู้สึก ละอายใจรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ชอบใจด้วยแหละนะคะในสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้เวลานี้เขาคิดจะทำอะไรกับคุณไหมนะคะมาส่องมาดูมาเห็นแล้วนะคะก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ก็ไม่ว่าเขาจะเหมือนกับแสดงออกพฤติกรรมไม่ชอบคุณแค่ไหนก็ตามตัวของคุณก็ยังเป็นที่ชื่นชอบ นะเป็นที่ที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่ได้รับการยกย่องได้รับการชื่นชมจากคนอื่นๆในเรื่องของงานที่คุณทำอ่ะชื่อเสียงที่คุณได้แล้วก็คุณยังมีการพัฒนาคือคุณเขาเห็นคุณทำงานหนักมากนะคะคือทำงานหลายอย่างทำงานหนักมากๆแล้วก็เหมือนกับว่าก็มีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียดคุณนั่นแหละนะคะก็คุณก็ยังเฉยอ่ะคุณก็ยังทำงานของคุณได้อย่างมีความสุขนะคุณก็เหมือนกับว่าคือรับรู้ถึงเรื่องราวเรื่องเหตุการณ์ที่บุคคลที่แบบมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบมีทั้งคนคอมเมนต์ด่านะแล้วก็ชื่นชมมีทั้งคนที่แบบเหมือนคุณรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำงานที่ไหนเราจะทำงานอะไร นะมันก็ต้องมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเรานะสิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็ทำ นะทำงานของเราให้นะคะ ในเรื่องของเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการอ่ะคือในเรื่องของการเงินเนาะทุกคนก็ต้องเหมือนกับว่าทำงานนะเพื่อที่จะนำรายได้มาจุนเจือชีวิตของตัวเองและคนในครอบครัวนี่แหละคือสิ่งที่คุณเหมือนโฟกัสเขาเห็นนะคะเขาก็เลยทำอะไรคุณไม่ได้ประมาณนี้มันเป็นอารมณ์ของคนที่เหมือนกับว่า อยากจะเอาชนะคุณ ทุกรูปแบบนะทุกการกระทำคำพูดของเขา เขายังเห็นว่าคุณไปได้ตลอดอ่ะคือยังเหมือนกับว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งยังขยันทำมาหากินนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า นำแรงบันดาลใจจากการที่แบบเหมือนมีคนคอมเมนต์ด่าหรือว่าพูดจาลบๆใส่หรือว่าคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณมาปั่นป่วนชีวิตของคุณแต่คุณก็ยังสามารถที่จะจัดการบริหาร จัดการความรู้สึกของตัวเองได้อะคือแบบทำเมินเฉยหรือว่าไม่ได้ไปสนใจแล้วก็มาโฟกัสในสิ่งที่สำคัญนี่แหละนะคะเขาเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยคือเอาตัวรอดได้นะคะ แล้วก็จัดการความรู้สึกความทุกข์ใจความไม่สบายใจได้นั่นเองนะคะ และนะเขาคิดอย่างไรกับสิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำเขาคิดว่าสิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำมันเป็นงานที่เหมือนกับว่าเป็นครูบาอาจารย์อ่ะเป็นคนที่เหมือนกับไปสอนไปสั่งไปบอกคนอื่นชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นนะคะเปิดโอกาสให้คนอื่นแล้วก็สร้างพลังกายพลังใจให้กับคนอื่น นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอาชีพที่คุณทำเนี่ยเหมือนกับว่าคือเขาทำไม่ได้ เขาเห็นคุณทำเขาอยากจะทำเหมือนคุณแต่เขาทำไม่ได้เขาไม่มีความ ที่เหมือนกับมีจิตที่เมตตาช่วยเหลือคนอื่นอ่ะคือเขาเป็นคนที่เหมือนมีอีโก้มีพลังงานของคนที่แบบไม่ค่อยที่จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่นเท่าไหร่นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเห็นว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยสร้างรายได้สร้างความสำเร็จให้คุณแล้วเขาก็รอดูว่าเมื่อไหร่อ่ะคุณจะเหนื่อยเมื่อไหร่คุณจะเบื่อเมื่อไหร่คุณจะหยุดทำงานเมื่อไหร่คุณจะเหมือนท้อแท้เหนื่อยหน่ายสักทีอารมณ์นี้อารมณ์ที่สังเกตดูคุณตลอดเวลานะคะโดยที่แบบ อาจจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้บางทีก็เหมือนกับว่ามีในเรื่องของการที่ นะมีคนไปชื่นชมคุณสรรเสริญยกย่องคุณเนี่ยให้เขาได้ยินก็ด้วยนะคะอาจจะเป็นพลังงานคนที่รู้จักกับคุณไปชื่นชมสรรเสริญคุณนะเขามีความรู้สึกว่าไม่ชอบอ่ะนะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนกับเฮ้ย เขารู้สึกว่าแม้คุณจะมีความรู้ความสามารถเอาตัวรอดนะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะคะดูแลตัวเองได้นะเพราะว่าตัวคุณเป็นพลังงานของ The Magician ผู้คนชื่นชอบให้การยกย่องสรรเสริญในอาชีพการงานที่คุณทำนะคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นหรือว่าพูดหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะคุณเหมือนกับว่า อาจจะเหมือนกับไม่เคย ได้รับความยุติธรรมหรือว่าอาจจะถูกคนอื่นดูถูกเหยียดหยามคุณแต่สุดท้ายแล้วตัวคุณสามารถเอาชนะ คำดูถูกคำเหยียดหยามของคนเหล่านั้นได้ไม่ว่าจะเป็นตัวของคนคนนี้เองที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณหรือว่ากลุ่มคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาพูดถึงคุณในรูปแบบของความนะไม่ดีของคุณนะความไม่ถูกต้องของคุณความที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการปิดบังอะไรบางอย่างนะคะก็นำไปนินทานำไปพูดนะคะ ในเรื่องเสียหายของคุณแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจคุณไม่ได้แคร์ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะคิดจะพูดจะทำอะไรคุณ นะคะสิ่งที่พวกเขาทำได้นะตอนนี้เวลานี้นะคะ6ดาบไปแล้ว นะคะไปเหมือนกับว่ามาดูแล้วก็หายไป แล้วก็นำสิ่งที่เขารับรู้ นะถึงความรู้สึกของคุณนะคะว่าคุณเนี่ยพบเจอเรื่องราวเจออุปสรรคเจอเหตุการณ์ที่มันเจ็บปวดไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนอยู่ที่ไหนตัวของคุณก็ไม่ได้สุขสบายนะ ยังเจออุปสรรคยังเจอบุคคลที่แบบไม่ชอบนะคะนินทาใส่ร้ายป้ายสีอยู่ดีนั่นแหละนะคะแต่คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง นะเป็นคนที่มีโอกาสใหม่ๆนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ตลอดเวลาเป็นคนที่โชคดีนะแล้วก็เห็นตัวของคุณคือแบบ เหมือนนำประสบการณ์หรือว่านำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะเหมือนกับว่ามันเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นในเรื่องของการสร้างนะคะ พลังกายพลังใจในตัวของคุณเนี่ยสู้กับอุปสรรคต่างๆได้เขาเห็นนะคะ จึงทำให้เขานะคนคนนี้ที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณไม่ว่าคุณจะไปทำงานอะไร นะอยู่ที่ไหนรายได้ของคุณอาชีพของคุณในสิ่งที่ทำก็เหมือนกับว่าทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีในเรื่องของ รายได้ต่างๆเข้ามามากมายอยู่ดีอ่ะคุณเป็นคนโชคดีอ่ะก็ยังเหมือนกับว่าเห็นตัวของคุณเนี่ยคือยิ่งเจออุปสรรคยิ่งเจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์มากแค่ไหนตัวของคุณยิ่งมีความเข้มแข็งมากแค่นั้น มาดูซิว่าเขาคิดจะทำอะไรกับคุณไหมคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดียังค่ะตอนนี้คือยังอาจจะคิดอยู่นะคะแต่ทำอะไรไม่ได้คิดอยู่ในใจและคิดว่าตัวของคุณเนี่ยสักวันหนึ่งนะคะอาจที่จะเจองานที่ทำให้ เหมือนกับเขาคิดว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยร่ำรวยประสบความสำเร็จมาได้คุณอาจจะทำงานหลายอย่าง แล้วงานบางอย่างอาจจะมาในรูปแบบของงานที่มันไม่ถูกต้องนะงานผิดกฎหมาย นะงานที่แบบ แล้วก็ผิดศีลธรรมอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพูดถ้ามันไม่ถูกต้อง คุณก็ต้องเหมือนกับโดนวิบากกรรมตรงนั้นเล่นงานแน่ๆเขาคิดว่าการที่ตัวคุณร่ำรวยประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็อาจจะมีงานบางงานที่คุณทำแล้วมัน The Devil เนี่ยคือแบบมันไม่โปร่งใส นะคะอาจจะเหมือนกับ ทำในเรื่องของธุรกิจสีเทาอะไรก็ได้นะคะเขามองแบบนี้แล้วเขาก็จะสังเกตดูว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย สักวันหนึ่งมันอาจจะส่งผลเสียให้กับชีวิตของคุณได้นะคะคือเขาคิดว่าการที่คุณรวยเนี่ยคุณไม่ได้รวยแบบมาใส่ซื่อบริสุทธิ์ไงนะแล้วเขาก็จะรอดูว่าสักวันหนึ่งอ่ะคุณจะล่มจมเพราะว่าธุรกิจสีเทาที่คุณหยิบจับนั่นแหละนะคะ เขาเข้าใจแบบนี้นะว่างานที่คุณทำเนี่ยมันคือทำให้คุณร่ำรวยมีรายได้เนี่ยนะคะสักวันหนึ่งมันจะต้องล่มจมแน่ๆและสิ่งที่เขาคาดหวังนะคะ มันเหมือนกับถ้าหาก คุณไม่เป็นอย่างที่เขาคิดนะคะตัวของคุณประสบความสำเร็จตัวของคุณมีชื่อเสียง ตัวของคุณนะมีรายได้นะคะแล้วคุณก็ไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเนี่ยนะคะมันเหมือนกับตัวของเขาก็ต้องเหมือนกับเสียใจทุกข์ทรมานใจมากๆนะคือเขาพยายามที่จะส่งพลังงานส่งความคิดความรู้สึกนะคะ ในสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณเป็นแต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้นแล้วเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่มีในเรื่องของวิชาชีพในเรื่องของความรู้ความสามารถที่มันโดดเด่นไปทำงานอะไรก็ได้นะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณดีเป็นคนขยันน่ะเป็นคนได้รับโอกาสดีๆเป็นคนคิดดีคิดบวกอยู่เสมอแต่ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะตัวของคุณเนี่ย อาจที่จะเหมือนกับผิดพลาด หรือว่าได้รับโอกาส ความเสียหายจากสิ่งที่คุณทำแน่ๆแต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเมื่อไหร่มันจะผิดพลาดสักทีเมื่อไหร่มันจะล้มเหลวสักทีเมื่อไหร่คนจะหยุดชื่นชมคุณสักทีอารมณ์นี้นะคะเขาก็จะรอดูต่อไปเขาจะส่องโซเชียลของคุณต่อไป รอวันที่คุณผิดพลาดล้มเหลวผิดหวังนะคะรอคุณที่เสื่อมเสียชื่อเสียงรอวันที่คุณเสื่อมเสียในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็งานการงานที่คุณทำนะคะคนคนนี้ยังจับจ้องเฝ้ามองชีวิตของคุณอยู่นะคะ แล้วมาดูซิว่านะ ไม่ว่าเขาจะจ้องมองคุณนานแค่ไหนนะคะตัวของคุณจะเป็นอย่างไรในอนาคตในสิ่งที่เขาจะต้องเห็น นะคะ คือเราไม่ต้องไปแคร์หรอกว่าเขาจะส่งพลังงานอะไรมาหาเราไม่ว่าเขาจะคิดอะไรกับเราอะนะคะคือมันก็มีความอิจฉามันมีความริษยาอยู่นั่นแหละในสิ่งที่เขาอาจบางทีเขาอาจจะชื่นชมเราก็ได้นะแต่เขาอาจจะแสดงออกในรูปแบบของความคิดที่มันผิดอคติอะไรกับเราอย่างเงี้ยนะคะมาดูซิว่าอนาคตที่คุณจะแสดงออกให้เขาเห็นนะคะ เขาจะได้เห็นสิ่งใด ห้าดาบ คุณจะชนะนะทุกคำพูดทุกคำดูถูกของเขาทุกคำเหยียดหยามของกลุ่มคนเหล่านั้นคุณจะสามารถจะเริ่มต้นทำธุรกิจการงานของคุณ นะคะโดยที่แบบตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับนอนนิ่งๆเฉยๆอ่ะธุรกิจการงานที่คุณทำมันจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับคุณสร้างรายได้นะมันเป็นความฝันของคุณอ่ะมันเป็นสิ่งที่ตัวของคุณเนี่ยจะได้รับนะคะสิ่งดีๆงานที่คุณทำนะแม้มันจะเป็นงานสีเทามันเป็นในรูปแบบของการที่เหมือนกับว่า มันไม่ใช่งานที่จะเป็นสีเทาโดยเนื้อแท้แต่มันเป็นงานที่เหมือนกับว่าคุณใช้ความฉลาดของคุณนี่แหละไหวพริบปฏิภาณของคุณนี่แหละสร้างรายได้ต่างๆนะคะสร้างความมั่นคงให้มันเกิดขึ้นนะคะแล้วเขาก็จะเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยสามารถที่เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่างานนั้นธุรกิจนั้นนะคะมันจะมาในรูปแบบไหนมันจะมีอุปสรรคมากน้อยเพียงใดจะมีคู่แข่งมากแค่ไหนตัวของคุณจะแสดงให้เขาเห็นเลยว่า สิ่งที่ตัวของคุณเนี่ยถูกดูถูกเหยียดหยามจากคนเหล่านั้นเนี่ยคุณจะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้คุณเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนจริงจังนะอุปสรรคทุกอย่างคำพูดทุกอย่างคำดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามทุกอย่างนะความฝันของคุณเนี่ยคุณจะสร้างให้เขาเห็นคุณจะแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณจะมีได้คุณจะสำเร็จได้คุณเอาตัวรอดได้คุณเข้าใจความคิดนะคะอคติของมนุษย์คุณเข้าใจวิถีชีวิตของมนุษย์นะคุณเอาตัวรอดได้เนี่ย2เหรียญคุณไปได้คุณผ่านมันได้นะคะนี่แหละคือสิ่งที่คุณจะแสดงออกให้คนเหล่านั้นได้เห็นนะไม่ว่าเขาจะแสดงพลังงานลบหรือว่า เหมือนกับแกล้งนะคะมาปั่นป่วนชีวิตของคุณแค่ไหนก็ตามแต่คุณก็เหมือนกับว่าให้อภัยอ่ะคุณเข้าใจ ว่ามนุษย์เราอ่ะมีทั้งความอิจฉาริษยามีความเกลียดชังมีความหมั่นไส้นะมีคู่แข่งทุกรูปแบบนะแต่เราต้องเอาตัวรอดของเราให้อยู่ในธุรกิจให้อยู่ในสังคมมนุษย์นะคะให้ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้เข้าใจ นะจิตใจของเพื่อนมนุษย์ได้เป็นอย่างดีนี่แหละนะคือสิ่งที่คุณแสดงให้เขาเห็นได้ นะฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ